Hi everyone, for this week I will teach you English. Are the children ready? If ready, let's sing together. สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้คุณนัทจะมาสอนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ แต่ก่อนอื่นเราไปร่วมกันร้องเพลง เอ บี ซี กันก่อนดีกว่า พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z. Now I know my A B Cs. Next time, won't you sing with me? Now I know my A B Cs. Next time, won't you sing with me?
อ่าร้องไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวมาร้องกันอีกหนึ่งรอบดีกว่านะคะ คุณนัทกลัวเด็กๆอ่ะจำเนื้อเพลงไม่ได้ เดี๋ยวเปิดเทอมมาร้องไม่ได้ โอเคไหม พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวขออีกหนึ่งรอบนะ หนึ่ง สอง สาม Let's go.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z. Now I know my A B Cs. Next time, won't you sing with me?
โอเค เด็กๆเก่งมากนะคะ คนที่ร้องได้เก่งมากเลยลูก เด็กๆสังเกตดูนะคะ ตัว A เห็นไหมคะ A เนี่ยจะมีอยู่สองตัว เอ๊ะ มันคือตัวอะไรล่ะ ทำไมเขียนไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้คือตัว A พิมพ์ใหญ่และ A พิมพ์เล็ก B พิมพ์ใหญ่และ B พิมพ์เล็ก C พิมพ์ใหญ่และ C พิมพ์เล็ก ไล่ไปเรื่อยๆ มีทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก สังเกตดูนะคะ ตัวพิมพ์ใหญ่จะเป็นสีอะไรเอ่ย สีอะไรคะ สีดำ แต่ถ้าตัวพิมพ์เล็กนี่จะกลายเป็นสีอะไรเอ่ย สีขาวนะคะ นี่จะเป็นสีขาวแบบนี้ ทีนี้การออกเสียงเนี่ย ตัวพิมพ์เล็กจะออกเสียงไม่เหมือนตัวใหญ่ เดี๋ยวคุณจะมาสอนนะคะ ว่าจะออกเสียงอย่างไรบ้างนะคะ อย่างตัวแรกเลยเป็นไง พูดตามครูนัทนะคะ A a airplane อีกหนึ่งรอบนะคะ one more time A a airplane ได้ไหมเอ่ย เห็นไหมคะ ตัวพิมพ์ใหญ่จะอ่านว่าตัว A แต่ตัวพิมพ์เล็กก็จะอ่านออกเสียงว่าแอะ เป็น phonics นะคะ เป็นออกสองแบบเสียงแบบ phonics นะคะ อ่า และศัพท์คำนี้คือคำว่าอะไร airplane airplane นะคะ A A airplane next B B ball B B ball next C K camel C K camel D D dinosaur one more time D D dinosaur E A elephant E A elephant F F fish F F fish G G giraffe G G giraffe H ออกเสียงมันจะออกเสียงแบบ เบาๆนะคะ ลูกจะออกเสียงอะไรก็ได้ โอเค เอาใหม่นะคะ one more time H ฮะ hummingbird hummingbird H ฮะ hummingbird โอเค I E iguana I E iguana J J jellyfish J J jellyfish K K kangaroo K K kangaroo L L lion L L lion M M monkey M M monkey N N nurse N N nurse O O owl O O owl P P panda P P panda Q Q queen Q Q queen R L rabbit R L rabbit S S snake S S snake T T turtle T T turtle U A Anson U A Anson V V violin V V violin W V whale W V whale X S xylophone X S xylophone Y Y yak Y Y yak Z Z zoo Z Z zoo เป็นไงกันบ้างคะ ออกเสียงได้ไหมเอ่ย ต้องออกเสียงตามคุณนัททุกคำนะคะ ต่อไปนะคะ คุณนัทก็จะพาเด็กๆ ไปดูวิธีการเขียนนะคะ เด็กๆเปิดสมุดในแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ คุณครูเนี่ยจะให้คุณครูมนเป็นคนสาธิตวิธีการเขียนนะคะ แล้วการเขียนเนี่ยครูนะจะให้ครูมนสาธิตตัวที่เขียนยากๆ ส่วนตัวที่เขียนง่ายๆ easy breezy แบบนี้นะคะ เด็กๆเขียนเองได้เลยนะคะะไปดูกันค่ะ เริ่มจากตัว A นะคะ ลากขึ้นไป ลากลงมา ลากขาลงมานะคะ แล้วขีดเส้นตรงแบบนี้นะคะ ตัวนี้คือตัว A พิมพ์ใหญ่ จากนั้นมาดู A พิมพ์เล็กบ้าง เห็นไหมคะ ขีดลงมาก่อนแล้วทำหัวกลมๆ ขีดลงมาก่อนนะคะ แล้วก็ทำหัวกลมๆแบบนี้ ต่อไปตัว E พิมพ์ใหญ่เห็นไหมคะ E A E A เห็นไหมคะ เส้นจะไม่เท่ากันนะคะ เส้นกลางนี่จะเส้นสั้นกว่าเส้นอื่นเขาเลยนะคะ ส่วนเส้นบนกับข้างล่างจะเท่ากัน อันนี้ตัว E พิมพ์เล็ก ออกเสียงว่าอะไรเอ่ย เอ เอ นะคะ ดูดูเส้นดีๆนะคะ อีกตัวหนึ่งครูมนจะเขียนโค้งๆ เห็นไหมคะ ขีดลงมาก่อนแล้วโค้ง เห็นไหมคะ ให้เต็มบรรทัด ต่อไปตัว G G ตัวนี้จะยากนิดนึงนะคะ คุณอาจจะให้ครูมนสาธิตตัวที่ยากๆนะลูก ตัวที่ง่ายๆ เด็กๆเขียนตามรอยเส้นได้เลยนะคะ ลากลงมานะคะ แบบนี้ กลมๆต้องเต็มบรรทัดนะคะ หางเขาจะยาวลงมาเลยเส้นนะคะ ต่อไปตัว I I พิมพ์ใหญ่แบบนี้ ส่วน I พิมพ์เล็ก ตรงหัวกลมๆ ไม่ต้องกลมใหญ่มากนะคะ ย้ำนะคะ ไม่ต้องกลมใหญ่มากนะคะ เด็กๆ อ่าต่อไปตัว J J J jellyfish jellyfish คืออะไรอะแมงกะพรุนนะคะ jellyfish J พิมพ์เล็ก J J เห็นไหมคะ ตัวพิมพ์เล็กจะอ่านว่า J J ออกเสียง J J การออกเสียงนี่สำคัญมากเลยนะคะ เด็กๆ เวลาเด็กๆเขียนไปเนี่ยเด็กๆออกเสียงตามก็ได้นะคะ เห็นไหมคะนี่ตัว Y ตัว Y Y Y ง่ายไหมคะ เขียนตามรอยเส้นประง่ายๆเลยนะคะ แต่การบ้านครูนัทอยากให้ผู้ปกครองนะคะ ร่วมมือนะคะกับเด็กๆนะคะ ถ่ายเป็นวิดีโอคลิปนะคะ การออกเสียงนะคะให้ท่องแบบนี้ A A B B Z K D D ไล่ลงมาถึงตัว Z Z เลยนะคะ ถ้าใครทำได้เหมือนเดิมเลยค่ะ มีคะแนนให้ตอนเปิดเทอมแน่นอนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันในสัปดาห์ต่อไปนะคะ สัปดาห์งั้นสัปดาห์นี้ บ๊ายบาย